ครับผมมื้อนี้ก็ สิพาพี่น้องมาเก็บขี้ยางขายเนาะครับเนาะ ครับ ครับยางก็ประมาณ สองพัน ต้นเนาะครับเนาะ ก็สิพาพี่น้องมาเก็บเบิ่งเนาะครับว่าได้จักบาทเนาะครับเนาะครับ ก้อนยางก็มีแต่ก้อนงามเลยครับพี่น้องนี่ ครับนี่ยางประมาณยางหกมีดเนาะครับเนาะ ครับก็สิพาพี่น้องมาขายเนาะครับว่า สองพัน ต้นนี่สิได้เงินจักบาทเนาะครับเนาะ ครับนี่ล่ะครับอันนี้ผมก็เก็บมาได้ประมาณ สองสามแถวแล้วครับพี่น้องนี่นะครับก็เก็บมานี่เนาะครับเนาะ ครับอันนี้มันเป็นสวนห้องนะครับพี่น้องก็มันสิเป็นต้นบ่ค่อย ใหญ่ปานใดเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยว สิพาพี่น้อง เก็บยางไปขายเนาะครับว่ายาง สองพัน ต้นนี้มันสิได้เงินจักบาทเนาะครับพี่น้อง ครับผมนี่ก้อนยางก็สิเนียนแบบนี้เลยครับพี่น้องโอ้ก้อนงามๆเลยครับ เนียนกริบเลยครับ ก็วิธีการหยอดน้ำส้มก็สำคัญนะครับ ถ้าสิได้แบบนี้เนียนๆแบบนี้เนาะครับ ก็อยู่ที่เราคนน้ำส้มเนาะครับพี่น้อง แบบนี้นะครับนี่ก็นี่ก็ประมาณหกมีดเนาะครับหรือว่าหกคืนเนาะครับเนาะ ครับผม ครับผมโอเคเนาะครับก็เก็บเรียบร้อยเนาะครับแปลงหนึ่งเนาะครับนี่ก็ สิมาเก็บแปลงที่สองเนาะครับก็เอาแปลงแรกไปขายก่อนเนาะครับเนาะ ครับโอเคครับก็ขออนุญาตแก้ที่ว่า ผมว่า ยางหกมีดเนาะครับ ไอ้พอดีเมื่อคืนผมสิมากรีดอีกมีดหนึ่งมันสิเป็นหกมีดเนาะครับ ก็อันนี้ก็เป็น ยางห้ามีดครับพี่น้อง ครับ นี่แหละครับก็จะประมาณนี้ครับผม ก็โอเคครับผมเดี๋ยวไปขายกันเลยครับว่ายางห้ามีดมันสิได้จักบาทเนาะครับเนาะ ยางประมาณ สองพัน ต้นเนาะครับ สองพัน ต้นนี่คือว่าจำนวนปลูกเนาะครับแต่ว่า มันก็มีต้นตายต้นหยังก็สิหลายคือกันเนาะครับเนาะก็อาจจะบ่ถึงเนาะครับก็อาจสิ บ่ถึง สองพัน เนาะครับเนาะครับโอเคครับผม โอเคเนาะครับเนาะเราก็มาฮอดลานยางเนาะครับ ครับก็ ตอนนี้ก็ลงยางเนาะครับ ก็ คนงานเพิ่นก็ลงยางอยู่เนาะครับเนาะ โอเคครับตัวนี้เป็นรถแรกเนาะครับเนาะ ห้าพันหกร้อย ห้า บาทเนาะครับโอเคครับนี่ก็เป็นรถแรกครับ ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งรถสองโอเคครับนี่ก็เป็นรถสองเนาะครับค้างจ่ายเนาะครับ อ่า แปดพันห้าร้อย ห้าสิบ บาทเนาะครับ ครับผมเดี๋ยวเหลืออีกไร่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับไปเบิ่งรถสามเนาะครับเนาะ ว่าจะได้กี่บาทเนาะครับ ครับผมโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนครับ โอเคครับผมก็ บิลแรกเนาะครับ ห้าพัน หกร้อยห้า บาท ครับผมบิลที่สอง แปดพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ เอ้ย แป๊บหนึ่งครับ บิลที่สามก็ สี่พันเอ้ย โอเคสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทโอเคครับเดี๋ยวไปคิดรวมนะครับว่าเป็นจักบาท ครับก็ตกมีดละ สามพัน สามร้อยยี่สิบห้าบาทเนาะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบขอจบเพียงส่ำนี้เนาะครับขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะครับ ครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลก์กด Subscribe กดติดตาม ให้นำแหน่เด้อครับครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ